สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อ หุ้นยักษ์ใน Corner จุดสังเกตุหุ้นที่ถูก Corner มีลักษณะยังไง หุ้นซุปเปอร์สต็อกเหมือนหรือต่างกับหุ้นที่ถูก Corner ยังไง ที่สำคัญ ใครคือเจ้ามือ Corner หุ้น อาจารย์จะแฉใคร อาจารย์จะมองยังไง ไปฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงเร็วๆนี้ในตลาดหุ้นไทยเราได้เห็นหุ้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อย คำคำนี้มีความหมายถึงหุ้นที่มีราคาขึ้นไปเร็วและสูงมาก จนเป็นไปไม่ได้ตามพื้นฐานหรือปัจจัยอื่น ยกเว้นแต่จะเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ แต่ในความคิดของผมแล้ว มันไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์อะไรเลย มันคงเป็นเรื่องของการที่หุ้นถูก Corner หรือถูกต้อนเข้ามุม หรือการที่หุ้นถูกซื้อมากกว่าปกติ โดยไม่ได้คำนึงถึงมูลค่าที่แท้จริง จนหุ้นที่หมุนเวียนในตลาดเหลือน้อยมาก ซึ่งทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปสูงมาก อาจจะเป็น 10 เท่าของราคาก่อนที่จะมีการ Corner ในเวลาอันสั้น อาจจะแค่ไม่กี่เดือน และหลังจากนั้น ราคาหุ้นก็อาจจะค้างอยู่สูงประมาณนั้นได้อีกนาน อาจจะเป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปีๆ ถ้า Corner นั้นยังไม่แตก แต่บ่อยครั้งภายในเวลาไม่นาน หุ้นก็อาจจะตกลงมาอย่างแรง หลายครั้งแทบจะถล่มทลายเมื่อ Corner นั้นรั่วหรือแตก เพราะนักลงทุนขาดความมั่นใจและเทขายหุ้นอย่างไม่คิดชีวิต เดิมนั้นหุ้นปาฏิหาริย์หรือหุ้นที่ถูก Corner มักเกิดกับหุ้นตัวเล็กที่มีหุ้นหมุนเวียนต่ำ ต่อมาก็เกิดขึ้นกับหุ้นขนาดกลางที่ถูก Corner จนกลายเป็นหุ้นแสนล้านบาท อานิสงส์จากนักลงทุนไทยที่มีเงินมากขึ้นมาก หลายคนก็ผันตัวจากการเป็นนักธุรกิจที่อาจจะมองว่าการเล่นหุ้นทำเงินง่ายกว่าธุรกิจมาก อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่เติบโตขึ้นมาจากการลงทุน โดยเฉพาะในยามที่ตลาดหุ้นไทย โดยเฉพาะในส่วนของการเก็งกำไร ให้ผลตอบแทนที่งดงามในยามที่โลกทั้งโลกอยู่ในภาวะของการเก็งกำไรหนักมากในช่วงโควิด -19 จนถึงในช่วงเร็วๆนี้ และถึงวันนี้ การ Corner หุ้นก็ถึงจุด peak หรือจุดสูงสุด นั่นก็คือหุ้นที่ถูก Corner หลายตัวกลายเป็นหุ้นยักษ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นมาก จนติดอันดับ 1 ใน 10 ของหุ้นที่มี Market Cap สูงที่สุดในตลาดหลักทรัพย์ไทย บางตัวสูงเป็นอันดับต้นๆในระดับล้านล้านบาท ทั้งๆที่รายได้และกำไรของธุรกิจนั้นน่าจะอยู่ในระดับกลางเท่านั้น เมื่อเทียบกับหุ้นท็อป 10 หรือหุ้นระดับกลางอื่นๆ ซึ่งนี่ก็จะทำให้ผมเนี่ยนึกถึงกระแสของการเก็งกำไรหุ้นในตลาดสหรัฐในช่วงโควิดที่เราได้เห็นการ Corner หุ้นตัวเล็ก อย่างหุ้น GameStop และหุ้นขนาดกลางที่กลายเป็นหุ้นยักษ์อย่างหุ้น Tesla ซึ่งส่งผลให้หุ้นเทสลากลายเป็นหุ้นยักษ์ที่ท้าทายหุ้นท็อป 10 ของอเมริกา อย่างไรก็ตาม หุ้นเทสลาซึ่งตอนที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดนั้น นักลงทุนต่างก็คิดว่าหุ้นเทสลาเป็นหุ้นซุปเปอร์สต็อกที่กำลัง take off บริษัทเริ่มมีกำไร และโรงงานที่เมืองจีนกำลังไปได้สวยมาก เทสลากำลังปฏิวัติโลกของรถยนต์สันดาปภายในให้กลายเป็นรถไฟฟ้า และจะไม่มีผู้ผลิตรายใดที่จะมาแข่งขันอย่างใกล้เคียงได้ ราคาหุ้นขึ้นไป 10 เท่าในเวลาอันสั้น คือปีเดียว Market Cap ใหญ่กว่ามูลค่าหุ้นรถยนต์รุ่นเก่าทั้งโลกรวมกัน ถือเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้อีลอน มัสก์กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก หลังจากที่แทบจะล้มละลายขายทรัพย์สินส่วนตัว เพื่อกู้ธุรกิจก่อนหน้านั้นไม่นาน อย่างไรก็ตาม Corner หุ้นเทสลาล่าสุดนั้นดูเหมือนจะแตกลงอย่างรวดเร็ว ราคาหุ้นที่ประมาณ 400 เหรียญเมื่อปลายปี 2021 ตกลงมาเหลือประมาณ 120 เหรียญตอนสิ้นปี 2022 หรือลดลงประมาณ 70% ในเวลาเพียงปีเดียว หุ้นท็อป 10 หรือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดวัดจาก Market Cap หรือมูลค่าหุ้นของบริษัท 10 อันดับแรกของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ ผมคิดว่ามีหุ้นที่น่าจะอยู่ใน Corner ไม่น้อยกว่า 3-4 ตัว และนั่นก็คือหุ้นที่ผมคิดว่ามีมูลค่าสูงกว่าพื้นฐานทางธุรกิจอย่างชัดเจน และเหตุผลที่ราคาหุ้นสูงมากนั้น ส่วนสำคัญมาจากการที่มีนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นใคร ซึ่งรวมถึงเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วย ได้เข้าไปซื้อหรือไม่ขายหุ้นออกไป แม้ว่าราคาหุ้นจะสูงเกินพื้นฐานไปมาก และการซื้อหรือไม่ขายนั้นมีมากกว่าความต้องการที่จะขายมาก ส่วนหนึ่งเนื่องจากปริมาณหุ้นที่ขายมีจำกัด บางทีแค่ไม่เกิน 20-30% ของหุ้นทั้งหมด หรือที่เรียกว่าหุ้นมีฟรีโฟลตต่ำ หุ้นที่ผมคิดว่าอยู่ใน Corner จำนวน 4 ตัวนั้น ผมลองมาคำนวณดู พบข้อมูลพื้นฐานดังต่อไปนี้ ข้อแรก มี Market Cap โดยเฉลี่ยหุ้นละประมาณ 779,000 ล้านบาท ข้อที่ 2 รายได้ปกติต่อปีในปี 2565 โดยประมาณจากตัวเลขสูงสุดที่เคยทำได้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เฉลี่ยปีละ 72,783 ล้านบาท ข้อ 3 กำไรต่อปีประมาณจากกำไรสูงสุดที่ทำได้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เฉลี่ยปีละ 13,824 ล้านบาท ข้อ 4 ค่า PE ของหุ้นเฉลี่ย ถ้าคิดจากตัวเลขเฉลี่ยของข้อ 1 และข้อ 3 ก็คือประมาณ 56 เท่า แต่ถ้าคิดโดยหาค่า PE ของแต่ละตัวแล้วนำมาเฉลี่ยก็จะได้ค่า PE ประมาณ 59 เท่า และข้อ 5 ปันผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 0.33% ต่อปี และสุดท้ายข้อ 6 ที่เป็นสัญญาณบอกว่าอาจจะเกิดการ corner หุ้นก็คือ free float ของหุ้นที่วัดจากผู้ถือหุ้นที่ถือต่ำกว่า 5 อันดับแรกเป็นต้นไปว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ก็พบว่าเท่ากับ 26% ตัวเลขของหุ้น top 10 อีก 6 ตัวที่ไม่น่าจะมีการ corner เพราะหุ้นมีการกระจายในกลุ่มนักลงทุนทั่วไป และแทบไม่มีรายใหญ่เป็นเรื่องเป็นราว หรือถ้ามีรายใหญ่ก็เป็นรายใหญ่ที่เป็นรัฐ หรือบริษัทจดทะเบียนอื่น พบว่าข้อแรก หุ้นมี Market Cap โดยเฉลี่ยหุ้นละ 619,126 ล้านบาท เล็กกว่าหุ้นที่อยู่ใน Corner เล็กน้อย ข้อ 2 รายได้ต่อปีของปี 2565 ประมาณว่าอยู่ที่เฉลี่ยบริษัทละ 915,079 ล้านบาท หรือมากกว่าหุ้นที่ถูก corner กว่า 10 เท่า จริงอยู่ว่ามีหุ้นตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่าปกติมาก อย่างไรก็ตาม ถ้าตัดหุ้นตัวนี้ออก ค่าเฉลี่ย 5 ตัวก็ยังสูงถึงบริษัทละ 49,165 ล้านบาทต่อปี มากกว่าหุ้นใน Corner ถึงเกือบ 5 เท่า ข้อ 3 กำไรเฉลี่ยของบริษัทในปี 2565 อยู่ที่ประมาณบริษัทละ 41,797 ล้านบาท สูงกว่าหุ้นใน Corner 4 ตัวถึง 3 เท่า และข้อ 4 ค่า PE เฉลี่ยของหุ้น top 10 6 ตัวอยู่ที่ 14.8 เท่า เทียบกับ 56 เท่า หรือถ้าคิด PE รายตัวแล้วนำมาเฉลี่ย ก็จะอยู่ที่ 21.8 เท่า เทียบกับ 59 เท่า ข้อ 5 ปันผลตอบแทนต่อปีโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 3.4% ดีมากเมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มที่ถูก corner ที่ปันผลแค่ 0.33% เท่านั้น และสุดท้ายคือข้อ 6 Free Float ของหุ้น 6 ตัวนี้เฉลี่ยเท่ากับ 37.9% ซึ่งทำให้การ corner ทำได้ยากมาก อาจจะมีคำถามว่าแล้วใครล่ะเป็นเจ้ามือในการ corner หุ้นที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ ผมเองก็ตอบไม่ได้ บางทีอาจจะไม่ได้มีเจ้ามือเป็นเรื่องเป็นราวแบบที่มักจะเกิดขึ้นกับหุ้นตัวเล็ก ที่เห็นได้ชัดว่าทำได้ง่าย เช่นหุ้นที่มี free float เพียงไม่เกิน 1,000 ล้านบาท ที่ในยุคนี้มีคนสามารถเข้าไป corner ได้มากมาย แต่ในกรณีของหุ้นยักษ์ระดับ top 10 นั้น บางทีคนที่เข้าไปซื้ออาจจะไม่ได้คิดว่าหุ้นนั้นมีราคาแพงกว่าปกติมาก พวกเขาอาจจะเข้าไป เพราะมีคนซึ่งรวมถึงผู้บริหารและนักวิเคราะห์ที่บอกว่าหุ้นเป็นซูเปอร์สต็อกที่จะโตขึ้นไปในระดับโลกภายในเวลาไม่กี่ปี ดังนั้นราคาหุ้นที่แพงจัด ถือว่าไม่เป็นประเด็น และนี่เป็นหุ้นเติบโตที่เห็นได้ชัดจากการขยายธุรกิจไปอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต และสิ่งที่พิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหลายจะเป็นจริงก็คือ ราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นไปพร้อมๆกับผู้บริหาร หรือเจ้าของและนักลงทุนรายใหญ่เริ่มเข้าไปไล่ซื้อหุ้นอย่างหนัก ซึ่งก็ดึงดูดให้นักลงทุนที่ชอบเก็งกำไรเข้าไปเล่น และผลักดันให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปอีกจนติดลม ต่อมาก็อาจจะมาจากผลประกอบการบริษัทที่ดีขึ้นอย่างน่าประทับใจ หุ้นก็ยิ่งเติบโตขึ้นไปอีก ถึงจุดหนึ่งหุ้นอาจจะถูกนำไปคำนวณในดัชนีที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งก็บังคับให้กองทุนต้องเข้าไปซื้อหุ้นที่ติดอยู่ในมุม หรือถูก corner อยู่แล้ว ผลก็คือราคาหรือมูลค่าหุ้นก็อาจจะทะลุหลุดโลก โดยที่หาคนทำไม่เจอ คำเตือนของผมก็คือ ในระยะยาวแล้ว ราคาหุ้นยังไงก็หนีไม่พ้นพื้นฐานที่แท้จริง และการที่หุ้นจะตกลงมาอย่างหนักนั้น ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเมื่อความจริงปรากฏ หุ้นเทสลาเป็นตัวอย่างที่ดี ดังนั้นถ้าเป็น VI ระยะยาวที่แท้จริงแล้ว เราก็ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหุ้นยักษ์ใน Corner ในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้นะคะ และมาเดากันหน่อยว่าหุ้น 4 ตัวที่ดร.มองว่าน่าจะถูก Corner มีตัวไหนบ้าง พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ อยากรู้จริงๆว่าทุกท่านคิดว่าเป็นหุ้นตัวไหนบ้าง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรทุกอย่างตรงนี้นะคะ แต่ว่า ส่งหัวใจกันมาก็ดีนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กัน ปี 2023 ปีนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆ ปังๆ กันไปจ้า วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ